ไม่ทาพอเด้อ ได้จะเอาเรื่องนู้น มันกินมันตีตีตีได้เนาะ ไฟฟ้าเลย ตายตู้มันตีเลย
<laughs>
ដាក់មកតកមក ได้น้ำมันกินมือเลยเนาะ ដាក់ទៅមើលទៅថៅ គេដាក់យកចេញទេ ថៃ
ស្ដាយយកចេញទេ
នេះហាំប៉ុននេះនោះហើយ
ទៀត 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 5 គីបប៉ុនគេនោះเลย ហ៎
តាមគីបขึ้น
อันนี้ต้องដាក់ទៀត មុខពីរ ក្រោយពីរ កណ្ដាលពីរ បាន 10 แน่นอน
អូ ពីធម្មតាឡើង
พอแต่ស្រាលមុខចំណាប់ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบทุกท่านครับ หายไป 3-4 วันครับ ไม่มีที่ถ่ายครับผม <laughs> ทีมงานขึ้นอ้อยมีแต่ขึ้นตอนกลางคืนครับ เมื่อวานฝนตกครับผม พายุหนัก เสาไฟล้มระเนระนาดหลายต้นอยู่ครับ ก็จะไปเอา เพลงนี้ก็หมดแล้วครับ ข้างหลัง เหลือข้างหน้าครับ นู่นครับ อยู่นู่นครับ เดี๋ยวจะย้ายไปเอาข้างหน้าต่อครับ อากาศก็ร้อนอบอ้าวนะครับ
ไม่แทะยัวเด้อ ยัวหมดเลย
โอ้ ไว้ยางอะไรครับ ยางอะไร ยางอะไร อันนี้ก็จัดยางใหม่ไปสองเส้นเลย ซ้ายขวาครับ แต่ยางหลังนี่ มันจะหมดสภาพเลยครับ เหลือครับ เหลือนิดเดียว อู้ ไม่กระน็อตเวงเลย น็อตยาวมากครับ เดี๋ยวมานั่งไปกับคันนี้ครับ นั่งด้วย
มา
เดี๋ยวมาดูการใส่เกียร์ครับ อย่า
โน่ หนึ่งสอง
1 2นี่ครับสบาย ก็น้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ7 ตันแล้วครับเดี๋ยวไปใส่ข้างในอีก
ไป
ฮะ
เกียร์ถอย เกียร์ถอย
มันจะเป็น
ไปหน้า
1-1กับไปหน้า
ดีกว่าโล
มันลื่นใบอ้อยครับ มันต้องเร็วกว่านี้นะครับถ้าช้ากว่านี้มันก็จะเหมือนจะสโลว์ไปมากครับ มันไม่มีแรงส่ง นี่ครับใส่เกียร์เร็วแล้ว โอ้สุดจัดสุดจัด อ้อยยอดครับผม แปลงนี้อ้อยตรงซะส่วนใหญ่ครับ ตัดไว้ประมาณ5 วันนะครับ ฝั่งนู้นครับตัดไว้อยู่เกือบเดือนหนึ่งครับข้างหน้าครับเอาไม่หมดสักที อ้าวสับแล้วอู้ ห่วย <laughs> หมดครับหมด รอบนี้จะเอา10 ตันครับเที่ยวนี้คันนี้ ซับไม่หยุดเลย ยังไม่เต็มนะครับจะไปใส่ข้างในอีก ถ้าเกียร์สโลว์จะออกยากนิดหนึ่งนะครับ โอ้โห ล้อหน้าเกือบไม่ถึงดินครับ
โอ้รถผมไม่เรง
<laughs> รถไฟไหม้ รถไฟไหม้แรง เอายอดแบบนี้นี่ใส่ยังไงก็ได้ครับ10 ตันครับ อันนี้ก็9 กว่าแล้วครับ แต่ถ้าเป็นอ้อยตอนี่ใส่10 ตันยากครับถ้าเป็นอ้อยงอด้วยนี่ใส่ยากครับ ห้อยห้อย โอ้ นั่งข้างหน้าเลยครับ <laughs> โอ้แรง สิเจิด <laughs> โอ้ ยกล้อเลยครับ เดี๋ยวมาดูตัวแรงครับ ตัวแรงในทีมงาน ที่อันนี้น็อต
แล้วคิดว่ารับหมกคีบอ้อยด้วยนะหมูนี่
ดิง
มันเลยครับ
โอ้ อู้แรงแรงดูครับไม่มีหมดครับผม แต่มันไม่ไปครับล้อหลังมันค้ำ โอ้เจอดินเปียก เอ้า โอ้ ดูครับล้อหมุนนะครับ โอ้คันนี้แรงจริงครับ เอ้าเกือบแล้วเกือบแล้ว โอ้ พอฝั่งนี้ขึ้นได้ครับฝั่งนั้นติด จากไหน โอ้สบาย ฮะ อันนี้เนาะ ลอ เร่จำสิจืน โอ้โห มันคือกระเดาจังสิ มันหนักหลังนะครับ ล้อหลังมันค้ำไว้ครับ โอ้โหแรงจัดแรงจัด โอ้ไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ยดูข้างหลังครับโอ้ คลิปนี้ก็จะยาวนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้แล้วกันครับ15 นาทีแล้ว โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ จังได้เนี่ย โอ้ โอ้ เกือบไปแล้วครับ จานทิ้งของเรา เกือบไปแล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายแค่นี้ครับ สวัสดีครับ โอ้โห โอ้ แรงจัด